สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องบุญนภา Tarot นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปแรนดอมความรักให้กับผู้ที่เกิดวันศุกร์นะคะ ขอบพระคุณทุกคนมากๆเลยนะคะสำหรับทุกกำลังใจในการกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง กดคอมเมนต์ที่มีปฏิสัมพันธ์กับทางช่องนะคะ การดูดวงนี้เป็นการดูดวงแบบรวม คำทำนายอาจจะตรงบ้างหรือไม่ตรงบ้าง หรือคำทำนายอาจจะสลับกันได้ระหว่างตัวตนของคุณและเขานะคะ บุญนำพาอยากจะให้เพื่อนๆรับเอาแต่พลังงานดีๆ พลังงานบวกๆกลับไปนะคะ ถ้าฟังแล้วไม่สบายใจไม่ดีต่อใจก็ทิ้งไปนะคะ เรามาดูพลังงานของ คุณกันนะคะว่าในเดือนเมษายนนี้นะคะ พลังงานของคุณจะเป็นเช่นไรนะคะ แปดเหรียญ โอ้ พลังงานดีมากๆเลย ขึ้นมาใบแรกก็แปดเหรียญเลยนะคะ The Hermit สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองนะคะ Justice แปดดาบ สองถ้วย ราชาถือดาบ สี่ดาบ หกดาบ The Tower แปดไม้เท้า คุณเกิดวันศุกร์นะคะ คุณอาจจะอยู่ในธาตุดินก็ได้นะคะ ธาตุดินพฤษภกันมังกรนะคะ แล้วก็ ธาตุลม ตุลกุมเมถุน ธาตุน้ำ กรกฎมีนพิจิก ธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะ ชาววันศุกร์นะคะ คุณมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครอง The Hermit คือสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ไม่ว่าคุณจะเจออุปสรรคและปัญหาอะไรก็ตามที่เข้ามาในชีวิตของคุณนะคะ The Tower แล้วก็ แปดดาบนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ คุณจะสามารถฟันฝ่าไปได้นะคะ เพราะว่าคุณมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองนะคะ ไม่ว่าคุณจะเดินทางไปที่ไหนขับรถนั่งเรือขึ้นเหนือล่องใต้ไปที่ไหนที่ไหนนะคะ อยู่ที่ไหนนะคะ แม้แต่ยามหลับยามตื่นคุณก็ปลอดภัยนะคะ เพราะว่าคุณมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองคุณอยู่นะคะ ไม่ว่าคุณจะเจออุปสรรคและปัญหาอะไรก็ตามที่เข้ามาในชีวิตของคุณนะคะ คุณจะสามารถฟันฝ่าไปได้นะคะ เพราะว่าคุณมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยส่องแสงสว่างนำทางให้คุณนะคะ ในเวลาที่คุณทำบุญหรือสวดมนต์ไหว้พระนะคะ คุณก็อุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้ท่านด้วยนะคะ เพราะว่าท่าน คุ้มครองดูแลคุณ ปกปักรักษาคุณตลอดเลยนะคะ คุณเป็นคนเก่ง เป็นคนขยันนะคะ ขยันขวนขวายกระตือรือร้น เป็นคนที่หนักแน่น เป็นคนเก่ง เป็นคนที่กล้าหาญ เป็นคนที่เชื่อมั่นในตัวเอง เป็นคนที่มีภาวะ มีภาวะเป็นผู้นำในตัวเองนะคะ เป็นคนที่ ไม่ว่าจะมีอุปสรรคและปัญหาอะไรก็ตามที่เข้ามาในชีวิตของคุณ คุณจะสามารถฟันฝ่าไปได้นะคะ เพราะว่าคุณเป็นคนเก่งนะคะ คุณเป็นคนที่มีเหตุและผล บุญภามองเห็น ชีวิตของคุณที่ผ่านมานะคะ คุณอาจจะพบเจอสถานการณ์การเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในชีวิตของคุณเกิดขึ้นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องการงาน การเงิน ความรักนะคะ The Tower แล้วก็ แปดดาบนะคะเนี่ย มันเกิดขึ้นแบบกระทันหันแบบที่คุณไม่ทันตั้งตัวนะคะ ทำให้คุณ กลัวเลยนะคะ กลัวในสถานการณ์ที่ผ่านมานะคะ กลัวและก็เครียดในเรื่องที่ผ่านมานะคะ เสียใจและผิดหวังและเครียดในเรื่องที่ผ่านมานะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องการงาน การเงิน ความรักนะคะ บางท่านบางคนก็พบเจอในเรื่องความรัก บางท่านบางคนก็พบเจอเรื่องการงาน บางท่านบางคนก็พบเจอในเรื่องการเงิน แต่บางท่านบางคนก็พบเจอทั้งการงาน การเงิน การงาน รวมกันหมดเลยนะคะ ชุดใหญ่ไฟกระพริบนะคะ บางท่านบางคนนะ แต่สถานการณ์การเปลี่ยนแปลงชีวิตครั้งใหญ่ของคุณณตอนนั้นมันได้จบสิ้นลงแล้วนะคะจบสิ้นลงแล้วณตอนนี้ชีวิตของคุณมีการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นแล้วนะคะ คุณเป็นคนเข้มแข็งและแข็งแกร่งมากขึ้น และคุณชีวิตของคุณมีการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้น มีความราบรื่น มีความก้าวหน้านะคะ เพราะว่า คุณมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอย คุ้มครองและคอยช่วยเหลือปกปักรักษาคุณอยู่นะคะ คุณมีชีวิตที่ดีขึ้นแล้วนะคะ ตอนนี้นะคะ ถ้าคุณมีปัญหาในเรื่องการเงินที่ผ่านมานะ ตอนนี้ชีวิตของคุณดีขึ้นแล้ว มีการเปลี่ยนแปลง คุณมีเงินแล้วนะตอนนี้นะคะนี่ เก้าเหรียญนะคะ คุณมีเงินมีทองแล้วนะคะ ถ้าคุณมีปัญหาในเรื่องการเงินนะ ตอนนี้คุณสบายแล้ว คุณมีเงินแล้วนะคะ ถ้าคุณมีปัญหาในเรื่องการงานที่ผ่านมาเนี่ย การงานของคุณก็มีความสำเร็จ มีการก้าวหน้าพัฒนาไปอย่างรวดเร็วแล้วนะคะเนี่ย ชีวิตของคุณมีการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นหมดแล้วนะคะ ณ นี้นะคะ คุณเป็นคนเก่ง เป็นคนขยัน เป็นคนที่มีเหตุและผลนะคะ บางคนนะคะ ชาววันศุกร์นะคะ ถ้าหากคุณมีปัญหาในเรื่องความรักที่ผ่านมานะคะ ความรักของคุณมันพังลง ความรักของคุณมันล้มลงนะคะ ณ ตอนนี้คุณอาจจะรอคอยคนที่ใช่ของคุณอยู่นะคะ สีดาบนะคะ ทีนี้เรามาดู เรามาดูความรักของคุณนะคะ บุญภาจะใช้ไพ่สำรับนี้นะคะ ดูความรักให้กับ คุณนะคะ ผู้ที่เกิดวันศุกร์นะคะ เรามาดูกันเลยนะคะว่าความรักของคุณ เดือนเมษายนนี้จะเป็นอย่างไรนะคะ โอ้ความรักเจอความรักมืดแปดด้านมานะคะบางท่านบางคนนะ ชาววันศุกร์คุณพบเจอความรักมืดแปดด้านมา โอ้พบเจอความรักที่ทำให้คุณเบื่อหน่าย เบื่อหน่ายในเรื่องความรักความรักมืดแปดด้าน ความรักมันพังลงมันล้มลงนะคะอาจจะเป็นพ่อม่ายแม่ม่ายก็ได้นะคะตอนนี้ดาบางท่านบางคนนะณตอนนี้จึงทำให้คุณกลายเป็นคนที่เลือกความรักนะคะเนี่ยคุณจะได้พบเจอความรักค่ะความรักคนที่ดีๆคนไกลนะคะคนนี้นะ เขาเป็นคนไกลนะคะต่างถิ่นต่างแดนต่างชาติต่างศาสนาได้เลยนะคะคนนี้นะ จะข้ามน้ำข้ามทะเลข้ามภูเขานำความรักมามอบให้กับคุณนะคะความรักครั้งนี้เป็นความรักที่เป็นกัลยาณมิตรให้แก่กันและกันนะคะ อัศวินถือถ้วยคนใจดีมีเมตตานะคะเข้าคนนี้เขาอาจจะพบเจอความรักที่มีความผิดหวังเสียใจเหมือนคุณมาก่อนก็ได้นะคะนี่เนี่ยความรักของเขามันพังลงมันล้มลงมีการผิดหวังเสียใจนะคะนี่ความรักล้มนะคะมีการผิดหวังเสียใจ และคิดถึงแต่เรื่องเก่าๆเรื่องอดีตที่ผ่านมานะคะที่มันไม่สามารถแก้ไขปัญหาได้และเขาคนนี้ก็หวนคิดถึงแต่เรื่องเก่าๆนะคะนี่ เขายังมีความรักที่ดีๆรอเขาอยู่ข้างหลังนะคะคนนี้นะ ก็คือคุณนะคะความรักที่ดีรอเขาอยู่ก็คือคุณ เขาคนนี้เป็นคนทำงานเก่งขยันขวนขวายกระตือรือร้นในเรื่องของการทำงาน คนคนนี้เขามีความสำเร็จมีความมั่นคงในชีวิตของเขาแล้วนะคะ เขาเป็นคนที่ยุติธรรมเป็นคนที่มีเหตุและผลนะคะคนคนนี้นะ เมื่อเขากับคุณนะคะ ได้รู้จักกันและได้อยู่ร่วมกันเขาคนนี้จะเป็นคนที่คุยกับคุณด้วยเหตุและผลนะคะ เขาอาจจะทำงานเกี่ยวข้องกับข้าราชการก็ได้นะคะคนนี้นะเขาอาจจะอยู่ในธาตุไฟนะคะธาตุไฟเมษสิงห์ธนูธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกนะคะธาตุลมตุลกุมเมถุนก็ได้นะคะคนคนนี้นะ ราชินีถือถ้วยคนใจดีมีเมตตานะคะถ้าเป็นผู้หญิงก็เป็นแม่บ้านแม่ศรีเรือนถ้าเป็นผู้ชายก็เป็นพ่อบ้านพ่อศรีเรือนนะคะคนคนนี้นะคะเนี่ยเขาจะนำความรักที่ดีๆมามอบให้กับคุณ คุณจะรู้สึกเลยนะคะว่าเอ่อเมื่อคุณทั้งสองคนได้รู้จักกัน ได้พูดคุยกันและได้อยู่ใกล้กัน คุณจะรู้สึกเลยนะว่าโอ้มีความอบอุ่นจังเลยมีความสบายใจมีความอบอุ่นอย่างบอกไม่ถูกนะคะ สองถ้วยคุณทั้งสองคนเป็นความรักที่ดีให้แก่กันและกันนะคะเมื่อคุณทั้งสองคนได้มาพบมาเจอกันนะคะคุณทั้งสองคนจะเอาความรักที่ดีๆมอบให้แก่กันและกันนะคะความรักครั้งนี้เป็นความรักที่ดีมากๆเลยนะคะ หกดาบนะคะ ความรักที่ไปไหนไปกัน จับมือกันไม่ปล่อยมือกันไปไหน ลงเรือลำเดียวกันแล้วไปไหนไปกันนะคะ เพราะว่าที่ผ่านมาเขาเขาพบเจอความรักที่มันไม่ได้สนใจกันนะคะ ไม่สนใจกันไม่แยแสไม่แคร์กันเนี่ย ต่างคนต่างเดินต่างคนต่างไปอะไรประมาณนี้นะคะ แต่ณตอนนี้เขาอยากจะได้ความรักที่ไปไหนไปกันนะคะ อยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขไปไหนไปกันนะคะ เด็กถือถ้วยความรักเป็นกัลยาณมิตรให้แก่กันและกัน ความรักที่ดีความรักครั้งนี้นะคะ คู่ของคุณนะคะ ราชาถือถ้วยนะคะ ราชาถือถ้วย ราชินีถือถ้วย คุณทั้งสองคนเป็นคู่กันนะคะ คู่กัลยาณมิตรคู่ที่ศีลเสมอกันนะคะ เพราะว่าคุณทั้งสองคนมีความคิดนะคะ ความคิดไปในทิศทางเดียวกันเลยนะคะ เป็นพ่อบ้านพ่อศรีเรือน เป็นแม่บ้านแม่ศรีเรือน มีจิตใจที่อ่อนโยน มีจิตใจที่ดีงามนะคะ เป็นกัลยาณมิตรให้แก่กันและกันนะคะ The Lover ความรักของคุณเป็นความรักที่โรแมนติกนะ ความรักที่ลุ่มหลง ความรักที่ ใช่เนื้อคู่กันนะคะ คุณทั้งสองคนเป็นเนื้อคู่กัน และเป็นความรักที่จับมือกันมาเกิด เป็นความรักที่ไม่ปล่อยมือกันไปไหน สุขทุกข์จะอยู่ร่วมกัน ถ้าเจอความทุกข์ก็จะคอยให้กำลังใจซึ่งกันและกันนะคะ นี่จะไม่ปล่อยมือกันไปไหน จะอยู่กันไปยาวๆเลย ความรักครั้งนี้ของคุณกับเขานะ นี่ จะรักกันไม่มีวันจืดจาง จะจับมือกันไม่ปล่อยมือกันไปไหน เป็นความรักที่ไปไหนไปกันนะคะ บางคนก็อาจจะพบเจอความรักจากสื่อสารโลกออนไลน์ก็ได้นะคะ ราชาถือดาบคนคนนี้เข้าเจอความรักที่มันพังมานะคะเพื่อน แต่ณตอนนี้นะคะเนี่ยเขาเบื่อความรักนะคะเนี่ยเขาไม่อยากจะได้ความรักที่ เหมือนที่เหมือนเหมือนที่ผ่านมานะคะเนี่ยเขาอยากจะได้ความรักที่รักเดียวใจเดียวเท่านั้นนะคะ คนคนนี้นะคะราชาถือดาบรักเดียวใจเดียวเท่านั้น ถ้าเป็นความรักที่เข้ามาแล้วทำให้ฉันเสียใจ ฉันไม่เอาเด็ดขาด ไม่ใช่ฉันไม่เอาอะไรประมาณนี้นะคะ ราชินีถือดาบเนี่ยคุณได้พบคู่อีกหนึ่งคู่นะคะเพื่อนๆ คู่ราชินีถือดาบราชาถือดาบก็ราชาถือถ้วยราชินีถือถ้วยนะคะ คู่ที่เข้มแข็งแข็งแกร่ง จิตใจกล้าหาญเด็ดเดี่ยว มีภาวะเป็นผู้นำและยังเป็นคู่ที่เป็นกัลยาณมิตรให้แก่กันและกัน คู่ถึงแม้ว่าคุณทั้งสองคนจะเป็นคนที่จิตใจกล้าหาญเด็ดเดี่ยว มีภาวะเป็นผู้นำเชื่อมั่นในตัวเองมากแค่ไหน แต่คุณทั้งสองคนก็เป็นคนที่ใจดีมีเมตตา มีจิตใจที่อบอ้อมอารี เป็นกัลยาณมิตรให้กับทุกคนนะคะ บางคนก็อาจจะพบเจอคนรักจากสื่อสารโลกออนไลน์ก็ได้นะคะ คนคนนี้เขามีความสำเร็จและมั่นคงในหน้าที่การงานของเขาเรียบร้อยแล้วนะคะ ความรักครั้งนี้เมื่อคุณทั้งสองคนได้พบได้เจอกันนะคะ จะเป็นความรักที่มีความราบรื่น มีการพัฒนาก้าวหน้าไปอย่างรวดเร็วนะคะ อาจจะเป็นคนทางไกลนะคะ ต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนต่างศาสนา ต่างอำเภอต่างจังหวัดหรือคนไทยไปทำงานที่ต่างแดนก็เป็นได้นะคะ Strength นะคะ ความรักของคุณจะเป็นความรักที่เติบโตและเข้มแข็งทางด้านจิตวิญญาณเรียบร้อยแล้วนะคะ ความรักของคุณครั้งนี้จะเป็นความรักที่ รักเดียวใจเดียวเท่านั้นนะคะ เข้มแข็งเติบโตนะคะ ความรักครั้งนี้นะคะ สามไม้เท้านะคะ ความรักครั้งนี้ของทั้งสองคนเป็น คนที่ใช่ของกันและกันนะคะ The Star เขาคนนี้เป็นคนที่ดูดีมีเสน่ห์นะคะ ถ้าเป็นผู้หญิงก็สวยนะคะ ถ้าเป็นผู้ชายก็หล่อนะคะ คนคนนี้นะคะ ดูดีมีเสน่ห์นะคะ ความรักของคุณทั้งสองคนจะเป็นความรักที่มีความ balance ซึ่งกันและกัน ความรักที่ มีแต่สิ่งที่ดีๆ มีแต่พลังงานบวกให้กันเท่านั้นนะคะ ความรักของคุณครั้งนี้เป็นความรักที่ดีมากๆเลยนะคะ The Emperor นะคะ คนคนนี้เขาเป็นคนที่เข้มแข็งและแข็งแกร่ง เขาเป็นคนที่กล้าหาญมากๆเลย เขามีภาวะเป็นผู้นำ คนคนนี้นะ เขาผ่านร้อนผ่านหนาวผ่านประสบการณ์ชีวิตมาเยอะแยะมากมาย ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องการงานการเงินความรักอะไรทุกสิ่งทุกอย่างเขาผ่านมาหมดแล้วนะคะ ณ ตอนนี้ทำให้เขากลายเป็นคนที่เติบโตและเข้มแข็งมากๆเลยในเรื่องการใช้ชีวิตของเขานะคะ เขามีภาวะเป็นผู้นำ มีเป็นคนที่ มีความมั่นคงในชีวิตนะคะ คนคนนี้ เมื่อคุณทั้งสองคนได้มาพบมาเจอและไม่ได้มาพูดคุยกันแล้วนะคะ คนเข้าคนนี้หรือคุณทั้งสองคนก็ได้นะคะ เดี๋ยวจะคิดถึงกันนะคะเพื่อนคิดถึงการวางกันไม่ลงนะคะ เพราะว่ามี The Lover ขึ้นมานะคะ เพราะว่าคุณทั้งสองคนเป็นคู่กัน จิตสัมผัสของคุณทั้งสองคนจะรู้กันเลยนะคะ ว่าเออนี่แหละคือคู่ของฉันนะคะ คู่กัลยาณมิตรคู่ที่เข้มแข็งและแข็งแกร่งคู่กัลยาณมิตรให้กันและกันนะคะเนี่ย การเฉลิมฉลองการแต่งงานเป็นครอบครัวอยู่ด้วยกันนะคะ คุณทั้งสองคนนะคะ เมื่อได้พบได้เจอกันแล้วนะคุณอาจจะได้ ในอนาคตข้างหน้าคุณอาจจะได้แต่งงานกันนะคะ อยู่ด้วยกันอย่างมีความผาสุกความอุดมสมบูรณ์นะคะ บางท่านบางคนนะคะ เช้าวันศุกร์นะคะ คุณก็ได้พบเจอความรักแบบนี้เรียบร้อยแล้ว และได้อยู่ด้วยกันเป็นครอบครัวเรียบร้อยแล้วนะคะ ความรักที่ดีคู่แท้ของคุณ คู่กัลยาณมิตรคู่ที่ จับมือกันมาเกิด คู่ที่อยู่ด้วยกันแล้วมีแต่ความผาสุก คู่ที่มีความรักที่ไม่มีวันจืดจาง จับมือกันเดินไปข้างหน้า ความรักที่โรแมนติก นะคะ คุณก็ได้พบได้เจอและได้อยู่ร่วมกันเป็นครอบครัวเรียบร้อยแล้ว บางท่านบางคนนะ บางท่านบางคนก็กำลังจะพูดคุยติดต่อสื่อสารกันอยู่นะคะ ว่าว่าสองดาบขึ้นมานะคะ แปดไม้เท้าขึ้นมานะคะ เมื่อคุณทั้งสองคนได้พบเจอกัน เขาจะรู้เลยนะคะ ว่าเออ คุณนี่แหละเป็นที่จะเป็นแม่ของลูกของเขานะคะ คุณนี่แหละที่จะเป็นพ่อของลูกของเขานะคะ เป็นผู้หญิงหรือผู้ชายที่ดีที่สุด นะคะ หนึ่งเหรียญความรักของคุณจะมีความมั่นคงนะคะมีความราบรื่นและมีความมั่นคงนะคะคุณทั้งสองคนจะมี จะสร้างมรดกทรัพย์สินเงินทองร่วมกันอยู่ด้วยกันอย่างมีความผาสุกนะคะมีบ้านหลังใหญ่เลยนะคะความรักที่ดีมากๆเลยนะคะ สิบเหรียญความรักที่มีความมั่นคงความรักที่อยู่ด้วยกันแล้วนะคะมีแต่ความสุขความเจริญรุ่งเรืองมีความมีมรดกทรัพย์สินเงินทองร่วมกันนะคะ สิบถ้วยนะคะ ความรักที่มีความสุขความอุดมสมบูรณ์นะคะอยู่ด้วยกันเป็นครอบครัวอย่างมีความสุขนะคะคุณจะได้พบเจอความรักที่ดีนะคะชาววันศุกร์นะคะอยู่ด้วยกันอย่างมีความผาสุกมีความอุดมสมบูรณ์มีมรดกทรัพย์สินเงินทองร่วมกันนะคะ บางคนก็ได้พบได้เจอแล้วนะคะความรักมันไม่ได้อยู่กันเป็นครอบครัวเรียบร้อยแล้วนะคะอยู่ด้วยกันอย่างมีความผาสุกและตอนนี้อาจจะกำลังจะสร้างมรดกทรัพย์สินเงินทองร่วมกันก็ได้นะคะบางท่านบางคนนะอยู่ด้วยกันเป็นครอบครัวเรียบร้อยแล้วบางท่านบางคนก็กำลังจะติดต่อสื่อสารพูดคุยกันอยู่ คนคนนี้นะคะที่คุณพูดคุยกันอยู่นี้ถ้าเป็นคู่ของคุณนะคะในอนาคตวันข้างหน้าคุณจะได้แต่งงานกันนะคะเฉลิมฉลองการแต่งงานนะคะ คุณทั้งสองคนเป็นคู่ที่คู่แท้ของกันและกันคู่ที่โรแมนติกมากๆเลยนะคะ The Lovers ขึ้นมานะคะเป็นความรักที่ลุ่มหลงเป็นความรักที่โรแมนติกคู่กัลยาณมิตรนะคะเป็นคู่กัลยาณมิตรให้แก่กันและกันนะคะคุณจะได้แต่งงานกันในอนาคตวันข้างหน้าถ้าคุณเป็นคู่กันนะคะ คนที่ยังไม่ได้พบนะคะ คุณจะได้พบนะคะ คุณจะได้พบคู่ของคุณเมื่อถึงเวลานะคะเพราะว่า นี่คือคู่แท้ของคุณนะคะคุณจะอยู่ด้วยกันอย่างมีความผาสุกความอุดมสมบูรณ์นะคะ นี่คือความรักของผู้ที่เกิดวันศุกร์นะคะ บุญภาขอจบคำทำนายแต่เพียงเท่านี้นะคะ ขอให้ผู้ที่เกิดวันศุกร์ทุกคนมีความสุขสมหวังพบเจอแต่ความรักที่ดีรักแท้เหมือนไพ่ขึ้นมานะคะสุขสมหวังทุกสิ่งอย่างที่ปรารถนานะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะในการกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดคอมเมนต์ที่มีปฏิสัมพันธ์กับทางช่องบุญภานะคะ สวัสดีค่ะ